วันนี้นะคะวันที่ 1 มีนาคม 2567 แฟนๆวอลเลย์บอลก็พอจะทราบกันอยู่แล้วว่า นักกีฬาที่มีรายชื่อเข้าแคมป์ 25 คนเนี่ยจะต้องมารายงานตัววันนี้ วันนี้มีการให้สัมภาษณ์ของโค้ชยะด้วยนะคะณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยในปีนี้นะคะ และวันนี้จาก 25 คนมีนักกีฬาเนี่ยเข้ามาเข้าแคมป์รายงานตัวกี่คนมาฟังกันค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทางสมาคมได้ประกาศทัพสาวไทยที่จะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมในทัวร์นาเมนต์ปีนี้ทั้งหมด 25 คนนะคะ อาจจะถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลบ้าง อาจจะไม่ถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลบ้าง แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของโค้ชและทางสมาคมด้วยนะ วันนี้เป็นวันแรกที่นักกีฬาทั้ง 25 คนที่มีรายชื่อเนี่ยจะต้องเข้ามารายงานตัว โดยวันนี้จาก 25 คนมีการเดินทางมารายงานตัวทั้งหมด 11 คนนะคะ คนที่ 1 ศศิภาพรจันทวิสูตรค่ะ คนที่ 2 จรัสพรบรรดาศักดิ์ คนที่ 3 สุภัตราไพโรธ คนที่ 4 ดนพรสินโพ คนที่ 5 น้องโบกัญญารัตน์คนที่ 6 น้องเนยกนกพรค่ะ คนที่ 7 สาวิรัญยุภาค่ะ คนที่ 8 กติกาแก้วพิน คนที่ 9 มีเดมบล็อกนะคะ ทิชากรบุญเลิศ คนที่ 10 ลิเบโรดาวรุ่งของเราน้องแบมจิดาภา และคนที่ 11 โอ้โห middle block ดาวรุ่งของเราค่ะ น้องวารุณีการรำนี่เป็นเพียง 11 คนนะคะจาก 25 คนนอกเหนือจากนี้นะคะ อีก 14 คนเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ติดการแข่งขันในลีกอาชีพอยู่นะคะ แล้วก็จะมาเข้ารายงานตัวภายหลังหลังจากการแข่งขันลีกแต่ละประเทศเสร็จค่ะ การรายงานตัวของนักกีฬาทั้ง 11 คนวันนี้นะคะ รายงานตัวที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ โดยเข้ารายงานตัวและทดสอบสมรรถภาพ เพื่อเตรียมฝึกซ้อมในการแข่งขันตลอดทัวร์นาเมนต์ของปีนี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ ก็จะเป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะคะ พร้อมกับโค้ชสำรองนั่นก็คือพี่กิฟต์วิลาวันอภิญญพงศ์รวมไปถึงพี่โค้ชวรรณาบัวแก้วด้วย และโค้ชของสโมสรนครราชสีมานะคะ โค้ชสมชายดอนไพรยอด โดยโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชของทีมชาติไทยในปีนี้นะคะ ได้กล่าวขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ที่ให้รับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงอีกครั้ง หลังจากห่างหายมาหลายปีค่ะ สิ่งที่โค้ชยะกล่าวนั่นก็คือความกังวลที่ณเวลานี้มีนั่นก็คือความสมบูรณ์ของร่างกายของนักกีฬาที่อยู่ต่างประเทศในการไปเล่นลีกอาชีพอยู่ณเวลานี้ เพราะว่านักกีฬาทุกคนที่ไปเล่นลีกอาชีพตอนนี้คือตัวหลักทั้งนั้นนะทุกคนเอาตรงๆนะเวลานี้พวกเราดูลีกอาชีพของสาวไทยเนี่ยทั้งลีกญี่ปุ่นทั้งลีกเกาหลีใต้เนี่ยเรายังแบบโอ้อย่าเป็นอะไรเลย อย่าบาดเจ็บเลย มันแบบมันลุ้นทุกแมตช์การแข่งขันเลยนะคะ และเอาตรงๆก็บาดเจ็บกันอยู่จริงๆอะคือร่างกายไม่สมบูรณ์ 100% จริงๆนะคะทางโค้ชยะก็ได้กล่าวนะคะ นี่คือสิ่งที่กังวลที่สุดคือร่างกายของนักกีฬาที่อยู่ลีกอาชีพในต่างประเทศณเวลานี้ แต่ประสบการณ์และฝีมือต่างๆเนี้ยไม่น่าห่วงอยู่แล้ว และโค้ชยะกล่าวอีกว่าต้องพยายามฝึกนักกีฬาที่อยู่ในประเทศตอนนี้ขึ้นมาช่วยนักกีฬารุ่นพี่ให้ได้ และเน้นนักกีฬารุ่นใหม่ที่มีความสูงค่ะทุกคน ได้ยินคำนี้ดีใจกันใช่ไหมคะ และทางโค้ชยะก็ได้กล่าวนะคะว่าในปี 2025-2026 เนี่ยจะมีการคัดโอลิมปิกอีกครั้ง Oh my god จะมีการคัดโอลิมปิกอีกครั้งในปีหน้าและปี 2026 เพื่อไปสู่โอลิมปิก 2028 โดยทางสมาคมเนี่ยได้วางเป้าหมายพัฒนานักกีฬารุ่นใหม่ๆขึ้นมาทดแทนหรือเทียบเท่ารุ่นพี่ให้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดการแข่งขันรุ่นเยาวชนมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ได้ความสูงตามที่ต้องการ oh my god แล้วโค้ชยะได้กล่าวนะคะการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ถือเป็นความท้าทายสำหรับโค้ชยะเลยขอฝากไว้ด้วยถ้านักกีฬาของเรามีความสมบูรณ์ผมว่ายังไงเราก็ไปได้ในเรื่องของผลการแข่งขันก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ผมจะทำให้ดีที่สุดสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วก็ยังคงเอาไว้ส่วนจะเพิ่มเติมสิ่งบางอย่างก็จะดูอีกทีแต่โดยรวมแล้วนักกีฬาของเราพร้อมอยู่แล้วถ้าร่างกายสมบูรณ์มีคำว่าถ้านะคะนอกจากนี้ยังต้องดูเรื่องการแข่งขันอีกนะคะว่าทัพสาวไทยเนี่ยจะเจอกับทีมไหนเพราะมันมีผลกับ World Ranking มากๆถ้าเราเจอทีมที่ Ranking น้อยกว่าแล้วแพ้คะแนนจะลดลงเยอะแต่ถ้าสามารถชนะทีมที่ ranking สูงได้คะแนนเราก็จะเยอะตามดังนั้นผลคะแนนอันดับโลกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเกือบทุกรายการมีการเอา World Ranking เข้ามาจับทั้งนั้นแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปโอลิมปิกก็ไม่เป็นไรแต่ต้องรักษา World Ranking คะแนนอันดับโลกเอาไว้เพราะในอนาคตมีผลกับการแข่งขันคัดเลือกรายการต่างๆค่ะสำหรับนักกีฬาที่เล่นอยู่ลีกอาชีพในต่างประเทศผมให้ทีมงานติดต่อประสานงานว่าจะเดินทางกลับมาวันที่เท่าไหร่จะให้พักกี่วันและจะให้เข้ามาฝึกซ้อมกับคนที่อยู่ในแคมป์เมื่อไหร่เราจะดูเรื่องความเหมาะสมและร่างกายต้องให้ฝ่ายแพทย์ตรวจเช็คว่าสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนส่วนการเตรียมร่างกายของนักกีฬาคงทำได้ระดับหนึ่งแหละให้เต็มร้อยคงยากมากเพราะมีเวลาน้อยมากกว่าพวกเขาจะกลับมาแต่ก็ต้องคงไว้ร่างกายต้องดีเพราะปีนี้แข่งหนักมากถ้าไม่แข็งแรงโอกาสบาดเจ็บมีมากนี่คือสิ่งที่กังวลที่สุดนี่แหละค่ะทุกคนเป็นคำพูดของโค้ชยาณัฐพลศรีสมุทรนาคนะคะเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยในปี 2567 ตลอดทัวร์นาเมนต์ในปีนี้เราก็จะเห็นโค้ชยะวันนี้ก็มีนักกีฬามาเข้าร่วมรายงานตัว 11 คนเข้าฝึกซ้อมสมรรถภาพก่อนที่จะเก็บตัวซ้อมแบบ เข้มข้นและสรุปในส่วนของนักกีฬาอาชีพนะคะโค้ชยาก็บอกว่าคือถ้าร่างกายสมบูรณ์อ่ะเราก็เชื่อว่าเราก็โอเคอยู่แล้วแหละแต่พูดได้เลยว่ายังไงร่างกายก็ไม่ 100% เพราะว่าเขากลับมาเวลาการฝึกซ้อมก็มีน้อยทุกอย่างมีน้อยไปหมดการฟื้นฟูร่างกายก็น้อยไปหมดก็ขอให้ทุกอย่างมันดีโค้ชยาก็พูดประมาณว่าแบบคือขอให้ทุกอย่างมันดีและกันให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปโอลิมปิกก็ตามก็เก็บคะแนน World Ranking อันดับโลกให้ดีที่สุดก็พอนี่คือสรุปในการมารายงานตัววันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2567 ของนักกีฬาที่มีรายชื่อทั้งหมด 25 คนนะคะ มารายงานตัว 11 คน หลังจากนี้ก่อนการแข่งขัน VNL จะต้องคัดตัวให้เหลือ 14 คนค่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความเห็นอย่างไรบ้าง กับเรื่องนี้กับคำพูดของโค้ชยะนะคะ โค้ชยะเอาตรงก็พูดในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ คือหมายถึงพูดในหลักความเป็นจริงอะทุกคนนึกออกปะนั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยทุกคนอย่างที่แน่ ๆ เลยคืออย่าบาดเจ็บให้ทุกอย่างแบบดี smooth flow กลับมาสู่ประเทศไทยแบบสมบูรณ์แบบ 100%นะนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่พวกเขากำลังลุยกันอยู่นะคะทำให้ดีที่สุดแล้วเรากลับมาเจอกันในแคมป์ทีมชาติไทยค่ะ